สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ หมอปลายเล่านาทีแตงโม พยายามสิงร่าง พลังโกรธแค้น คนทำผิดจะตายทั้งเป็น ล่าสุดหมอปลาย นั้นก็ได้เล่านาทีแตงโมนิดา พยายามจะเข้าสิงร่าง โดยสัมผัสได้ถึงความโกรธแค้น คนทำผิดจะต้องชดใช้ตายทั้งเป็น จากกรณีที่นักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยในเวลาต่อมาสังคมตั้งข้อสงสัยถึงสาเหตุการตาย ดูไม่โปร่งใส ในขณะที่เหล่าแฟนคลับได้แห่วางช่อดอกไม้ไว้อาลัยแตงโมนิดา ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย และในเวลาต่อมาต้องขนลุกอย่างต่อเนื่อง เมื่อหมอปลายนั้นได้สื่อสารกับดวงวิญญาณแตงโมนิดา การเสียชีวิตว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ โดยในโลกโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวอย่างมากมาย หมอปลายสื่อสารกับดวงวิญญาณคุณแตงโม บอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ มีการวางแผนการทำเป็นกลุ่ม แนะให้ตรวจร่องรอย การถูกทำร้ายบริเวณศีรษะ ไม่เกินสัปดาห์นี้ คนผิดจะออกมาร้องไห้ทั้งน้ำตา ติดตามช่วงข่าวใหญ่ช่องแปด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ